อันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่อยากดูลายมือกับครูนะคะ ขอบคุณมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูจริงๆนะคะ ครูแนะนำนะคะ ให้ดูกับครูโต้งนะคะ ก็คือผู้ช่วยของครูนะคะ ก็คือศิษย์เอกของครูเลยนะคะครูโต้งมาช่วยครูสอนทุกๆคลาสอยู่แล้วนะคะ ที่ครูสอนที่สถาบันของครูนะคะ ก็ add ไลน์เหมือนกันนะคะ AEY 562นะคะแอดมินครูจะให้ contact นะคะที่คุยกับครูโต้งนะคะ ค่าดูก็ 499 นะคะ499 499 บาทนะคะ อันนี้ก็ครูต้องบอกก่อนว่าครูจะดูให้เฉพาะนักเรียนของครูนะคะ ที่มาลงเรียนกับครูเท่านั้นนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ครูตั้งสัจจะไว้แล้ว เพราะครูไม่อยากจะ ให้กิเลสมันครอบงำครูนะคะ จนครูรู้สึกว่าอยากได้เงินไว้คนเดียวนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนของครูมีรายได้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนของครูอะค่ะ ก็ เอาไปใช้ประโยชน์กันได้จริง ๆนะคะ ครูก็อยากจะให้ความรู้เยอะๆนะคะ อยากให้แบบเป็นผู้ให้ดีกว่านะคะ เป็นผู้ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ ช่วยเหลือนักเรียนของครู เรียกว่านักเรียนที่มาติดตัวครูเนาะเออนะคะ ครูก็จะช่วยเหลือทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกคนเฮงทุกคนปังทุกคนโชคดีเหมือนครูนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่อยากดูกับครู ค่ะ